นะครับก็ได้ถือว่าได้เป็น ลำดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งของจังหวัดนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับก็ผมคิดว่า ในลำดับต่อไปนะครับซึ่งถ้าจะมีการดำเนินการนะครับคัดเลือกการประกวดกันในระดับประเทศนะครับก็ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าของเราจะต้อง เอ่อ เข้าสู่นะครับในการคัดเลือกแข่งขันในระดับประเทศ ซึ่ง ผมก็ค่อนข้างที่จะว่าจริงๆแล้วหนักใจนะครับ เพราะในขณะนี้การขับเคลื่อนของเราเนี่ยในส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นรูปธรรมเนี่ย ไอ้ที่มันจับต้องได้เห็นได้นะครับคือเรียกว่ารูปธรรมเนี่ย ของเรา มองไม่ค่อยเห็น ต้องต้องขอนำเรียนเลยนะครับว่าของเรามองไม่ค่อยเห็นหลายคนบอกว่าได้เข้ามาร่วมแล้วหลายครั้งหลายหนนะครับในกรณีที่ออกมาร่วมแรงสามัคคีนะครับในการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นบริเวณรอบหนองน้ำนี่หรือในหมู่บ้าน นะครับซึ่งมันก็พอถึงพอทำไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหญ้าวัชพืชต่างๆมันก็ขึ้นกลับมาโดยเฉพาะหน้านี้หน้าฝน นะครับหรือขยะมูลฝอยอะไรต่างๆนะครับเมื่อ เราทำกันไปแล้วสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เอ่อเราไม่มีระบบการจัดเก็บขยะถังขยะบริเวณหน้าบ้านชุมชนอะไรต่างๆและก็การรณรงค์การมีส่วนร่วมของพี่น้องของเราต่างๆเนี่ย จิตสำนึกในการส่วนร่วมตรงนี้เรา ไม่บังเกิด มันทำให้เราเก็บเท่าไหร่เราก็ไม่ชนะ มันก็มีขยะมูลฝอยมันก็มีเกิดขึ้นอีก แต่สิ่งที่ที่ ค่อนข้างที่จะถือว่าในขณะนี้นะครับสถานการณ์ทั่วไปรุนแรงรุนแรงมากขึ้นนะครับโดยว่าอย่างยิ่งในเขตของบ้านยางตำบลบ้านยางเนี่ยนะครับที่ใกล้ๆกันแค่นี้ นะครับสถานการณ์ขณะนี้รุนแรงมากขึ้น นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของยาเสพติด ในเขตของบ้านมะค่าในในในขณะนี้นะครับในช่วงนี้ นะครับที่เราเฝ้าตามกระดูกโดยตลอดเนี่ยก็ปรากฏว่า ไม่พบ การจับกุมไม่มี แต่ไม่ใช่คดีไม่เกิด คดีเกิดนะครับรถจักรยานยนต์หายนะครับรถมอเตอร์ไซค์หาย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่เราก็ตามกันแล้วก็ก็ก็ยังโชคดีนิดนึงนะครับของบ้านมะค่านี่หายไปแล้วยังได้คืน ในขณะเดียวกันนะครับที่หายในเมืองทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณสักห้าสิบกว่าคัน ไม่ใช่น้อยนะครับห้าสิบกว่าคัน นะครับในระยะเวลาเดือนมิถุนากรกฎานะครับเรามาจับได้เดือนเดือนสิงหานะครับ ก็จับได้ แล้วก็ ต้นตอใหญ่ อยู่ไม่ไกล นะครับจากนี่ไปนะครับจากบ้านมาค่าไปนะครับไปหมื่นพิทักษ์เลี้ยวซ้ายนิดนึงก็ไปบ้านฟันปลานะครับทางที่จะออกไป ออกไปเอ่อ North Eastern นะครับที่มหาที่ที่สถาบันตรงนั้นนะครับก็เอารถไปจอดไว้หลังบ้านลักษณะเป็นโกดังเลยแต่ก็ยังได้น้อยได้คืนมาน้อยนะครับได้คืนจริงๆก็ได้ตรวจยึดมาจริงๆสิบ